สวัสดีครับ อยู่กับ TGG นะครับผมวันนี้อยู่กับคลิป Unbox ปืนของเล่นกันอีกแล้วนะครับผมเรามา Unbox กันเรื่อยๆเลยนะครับผมเท่าที่ผมจะหามาได้เนาะในตอนนี้นะครับผมก็มามาขาดขาดนะครับ ก็อย่าอย่างอนกันนะครับผมเดี๋ยวหามาให้เรื่อยๆนะครับผมโอเค วันนี้อยู่กับกล่องกระดาษขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เขียน เอ็ม แปด เจ็ด ศูนย์ ชัดเจนนะครับผมอ่าหลอกกันไม่ได้เลยทีเดียวเชียวนะครับ อันนี้ของยี่ห้อชื่อ อ่า เสียงเสียงเซอะไรผมอ่านไม่เป็นน่ะนะมัน Z Z S นะครับผมนะเจียงเจียงเส้นมั้งครับเจียงเส้นอะไรเงี้ยนะครับผมมัน Z Z แล้วก็ S นะครับผมใครอ่านจีนได้ผมขออภัยด้วยนะครับผมอ่านจีนไม่เป็นจริงๆนะครับเนี่ยเจียงเจียงเส้นเจียงเส้นอะไรเนี่ยนะครับผมนะครับก็ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นเหมือนกันนะครับไม่ค่อยคุ้นชื่อแบรนด์นะครับผมแต่ตัวนี้ผมเห็นว่า MikeyToys เขามีขายนะครับผมก็เลยลองเอามารีวิวกันดูลองเอามาแกะกล่องกันดูนะครับผมเผื่อว่ามันจะสวยเผื่อใครอยากสะสมไงนะครับ เอ็ม แปด เจ็ด ศูนย์ ก็เคยทำไปแล้วตัวหนึ่งนะครับผมเป็นแบบเป็น tactical หน่อยอันนั้นจะทรง modern หน่อยนะครับอันนี้น่าจะเป็นทรงคลาสสิกหน่อยนะเผื่อใครอยากเก็บแบบว่าลายลายคลาสสิกลายเดิมๆอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวลองมาแกะกล่องกันนะครับกล่องก็เป็นลายสวยเลยนะแต่เป็นกล่องกระดาษธรรมดานี่แหละนะไม่ได้เคลือบผิวไม่ได้อะไรนะครับแต่ก็เป็นลายหมดเลยสวยดีอันนี้เกรดแปดบวกเองนะครับผมแสดงว่าเล่นได้เยอะอยู่นะครับอ่ะโอเคเปิดเลยนะครับผมโอเคนี่เป็นไง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้นะครับคลาสสิกเลยนะมาลายไม้สีดำนะจริงๆเท่าที่ดูในคู่มือเนี่ยมันมี config หลายแบบด้วยนะนี่มันมีแบบว่าตัวเต็มใช่ไหมแล้วก็มีแบบตัวตัดพันท้ายนะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นแบบปั๊ม มือจับอะไรเงี้ยนะก็มีหลายหลายหลายรุ่นอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นบุโฟมไว้นะโอเคเดี๋ยวเอาของออกมาก่อนนะครับว่าได้อะไรบ้างนะอันนี้ได้หกเหลี่ยมนะไขควงหกเหลี่ยมอันยาวเลยนะครับผม อ่ะตัวปืนก่อนนะครับอ่ะนี่ตัวปืนนะครับตัวปืน นะครับผม อ่าแล้วก็มีกระสุนโฟมมาให้กระสุนโฟมก็เป็น Nerf ครับเป็น Nerf ลูกตัดนะครับผมก็ใช้ได้เยอะแยะแหละอันนี้ผมมีแล้วเดี๋ยวผมไปใช้อันเก่าดีกว่านะครับไม่อยากแกะนะครับผมอ่าแล้วก็มี พันท้ายนะครับพันท้ายอ่าแสดงว่าอันนี้จะเป็นเป็นแบบว่าเป็นรุ่นแบบตัวเต็มเนาะมันพันท้ายเต็มมานะครับ อ่าแล้วก็มีอันนี้เป็นแบบว่าเอาเป็นรางนะครับเป็นรางให้นะแสดงว่าติดรางได้มีแว่นนะครับแว่นตัวนี้ก็แว่นก๊อกแก๊กนะครับผมอ่าอย่าไปสนใจนะครับอย่าใช้นะแล้วก็มีน็อตยาวๆให้ตัวหนึ่งนะมีไขควงมีอะไรให้เต็มไปหมดนะครับแสดงว่ามีประกอบกันเอาเรื่องนะเนี่ยน็อตเยอะมากนะครับผมอ่าแล้วก็มาดูมีกระสุนกระสุนให้นะครับกระสุนก็มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับห้านะครับหก นะครับ เอ่อหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเจ็ดเอาแปดลูกเลยทีเดียวนะครับได้มาแปดลูกเลยก็ถือว่าใจดีอยู่นะครับเฮ้ยไอ ไอกระสุนมันดีด้วยนะ คือเนื้อเนื้อดีมากครับเป็นไนลอนเนื้อดีมากแล้วก็ข้างหลังเป็นแบบว่าอ่าทิมโลหะให้นิดนึงแต่แบบวัสดุดีอ่ะผิวมันดีอ่ะมันด้านๆดีอ่ะนะครับสวยสวยสวยนะครับโอเคในกล่องหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บกล่องก่อน นะครับผมอ่ะปืนโฟมก็ค่อยสลับกันมานะมันจะเว้นไปช่วงนึงอ่ะเพราะว่ามันเป็นต้องรอล็อตไงนะครับผมบางทีสั่งล็อตมันก็เป็นล็อตปืนเจลนะมันก็ได้ปืนเจลมาหลายรุ่นนะครับผมนะสั่งล็อตปืนโฟมก็ได้ปืนโฟมมาหลายรุ่นนะครับโอเคเดี๋ยวมาประกอบกันก่อนนะครับเริ่มเลยนะครับเริ่มเลยเนี่ยที่ประกอบชัดๆเลยมีพันท้ายนะครับแสดงว่าเราต้องอ่าพันท้ายเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้มันจะมีช่องอยู่นะครับ เอ่อโอเคใส่เข้าไปมันจะมันจะแน่นๆพอดีแล้วเราก็ต้องมีน็อตน่าจะต้องใช้น็อตตัวยาวนี่แหละ ใช่ไหม คือเราต้องใส่เข้าไปในรูเนี่ยครับรูพันท้ายเนี่ยมันจะมี มันจะมีก้านอยู่ต้องใช้อันนี้ก้านอันนี้นะครับ โหยาวอ่ะถ่ายลำบาก คือคือใส่แล้วถ่ายให้เห็นในกล้องอ่ะแล้วค่อนข้างลำบากนะมันยาวคือเอาอย่างนี้แล้วกันนะมันมันถ่ายยากนะก็คือพอเราใส่พันท้ายเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องใช้ไอ้น็อตตัวเนี้ยนะครับผมใช้น็อตตัวเนี้ยนะครับใส่มาจากพันท้ายอย่างนี้นะครับแล้วก็มาเข้ารูนี้ นี่มาเข้ารูนี้นะครับมันก็น่าจะล็อกพันท้ายยึดเข้ากับตัวปืนได้นะครับแต่มันต้องวางที่มันเป็นแนวที่ค่อนข้างจะ ต้องวางแนวนอนอย่างเงี้ยนะ วางแนวนอนอย่างนี้นะผมใส่พันท้ายก่อน พันท้ายมันก็จะมีเหมือนล็อกของมันอะล็อกแบบหนืดๆของมันทีหนึ่งแล้วนะอันนี้ใส่เข้าไป อ่ะแล้วผมจะหารูเจอไหมเนี่ย โอเคได้แล้วโหกว่าจะได้ เล็งกันเอาเรื่องนะครับผม อ่ะ ขันเข้าไป ขันเข้าไปนะครับ โอเค โอเคแน่นแล้ว แน่นแล้วนะครับอ่ะ อ่ะโอเคแน่นแล้วนะครับผมโอเค นะครับเอ๊ะเหมือนขาดอะไรไป อ๋อนี่ ตัวนี้มีเอ่อเป็นยางนะครับอุดพันท้ายนะครับนี่ลายเลมิงตันด้วยมีโลโก้เลมิงตันเท่ดีเท่ดี นะครับโอเคพอเราใส่น็อตไปแล้วเนี่ยเราก็คุมตัวนี้นะครับคุมคุมพันท้ายไปนะครับเออมันเป็นแบบ จุ๊บเข้าไปเลยโอเคอ่ะโอเคอย่างนี้นะครับเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยดีอ๋อสวยสวยสวยก็จะได้แล้วแต่เป็นลูกซองที่แบบขนาดเต็มอ่ะมันจะยาวหน่อยนะถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าน้องๆนะครับหรือตัวเล็กหรือว่าใครแขนสั้นอาจจะไม่ถนัดอ่ะมันพันท้ายมันยาวมากนะครับแล้วก็ก้านปั๊มมันก็ยาวเนี่ยเห็นไหมก้านปั๊มมันก็ยาวนะมันทำให้ อ่าต้องใช้ระยะยิงนิดนึงนะครับเหมาะกับกำนันนะ <laughs> โอเคมาดูตรงอื่นนะมาดูตรงอื่นตรงนี้เป็น รางนะครับรางก็คงต้องใช้ตัวนี้แต่น็อตมันให้มานิดเดียวเองอะ ทำไมน็อตมันให้มาแค่นี้มันจะพอได้ไงนะครับเอออ๋อหรือว่ามันต้องอ๋อมันมันพอมันพอมันมันต้องประกบกันทั้งสองฝั่งเลยคือมันต้องอย่างเงี้ย ใช่ไหมมันต้องมันต้องจิ้มไปอย่างนี้แสดงว่าอ๋อแสดงว่าเราต้องเอาอันเก่าออกก่อนด้วยครับ อันเก่าเนี่ยเหมือนใส่ไว้ให้เฉยๆอะ คิดว่านะไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ใช่ไหมเออเอาอันเก่าออกนะครับ ถ้าใครจะใส่รางก็ต้องเอาอันเก่าออกก่อนนะ เฮ้ยอันนี้เขาให้แหวนมาด้วยอย่าบอกว่าแหวนรองตรงนี้ อ่ะใครใครใครไม่ลืมก็ใส่แหวนด้วยนะครับ <laughs> ผม เศร้าเลยผมไม่ถอดแล้วผม ผมเหนื่อยกับตูดพันท้ายมันมากเลย นะครับอ่ะ อ้าวโอเคจะออกไหมเนี่ย ไม่ออกอีก เออเนี่ยน็อตน็อตอ่าโอเคน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมมันจะสั้นหน่อยเนี่ยมันจะเป็นอันสั้นนะครับมันจะใส่ไม่ได้ไงอ๋อมันเลื่อนได้ด้วยเหรอ ก็แสดงว่าเราแบบว่าเอาระยะไหนก็ได้ครับเราก็ต้องลองหาจังหวะของเราอะนะอันนี้ก็ใส่ ใส่ไปข้างนึงอย่างนี้นะครับใส่ยาวๆไปอย่างนี้แสดงว่าเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใส่แผ่นท้ายก็ได้เอ้ยไม่จำเป็นต้องใส่รางก็ได้นะครับมันแล้วแต่ว่าคือถ้าคลาสสิกมันไม่มีรางไง นะ เผื่อใครแบบว่า อยากได้ลุคแบบดั้งเดิมมันก็จะไม่มีรางนะครับผม เออเนี่ยเนี่ยใส่เข้าไปมันก็จะเข้าไปฝั่งนั้นนะ โอเค นะครับผม อ่ะอันนี้ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ อืมโอเคอันนี้มันยังมีหกเหลี่ยมของฝั่งอันเก่าอยู่เลยนะใส่หกเหลี่ยมเข้าไปก่อนเออออกแล้วโอเค นะครับใส่อันนี้เข้าไปก่อนชึบ ใส่อันนี้เข้าไปก่อนให้มันสุดเออใส่ให้มันสุดอย่างนี้นะครับผมให้มันยื่นออกมาอย่างนี้ นะครับใส่ ฝานี้เข้าไป ชึบ นะครับชึบอย่างนี้ โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะ นะ เอาเรื่องเหมือนกันนะแล้วก็ใส่หกเหลี่ยมเข้าไปทางนี้อ่าแล้วเราก็ถึงจะขัน ทางนี้ โอ้โหเอาเรื่องไว้ นะครับเอาเรื่องเข้าเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยอ๋อเข้าอยู่เข้าอยู่เออเข้าอยู่ นะครับ ค่อนข้างจะจับกันวุ่นวายนิดนึงนะครับผมอ่าใส่เข้าไป ใส่หกเหลี่ยมเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็ขัน นะครับ โอเค ผมว่าในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะมันมันมืดนะครับผมนะแล้วสีดำด้วย อ่าโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จริงๆมันมองมันมองง่ายแหละมันมองก็เข้าใจแหละนะครับผมเพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าน็อตตัวไหนไปไหนอะ แต่แค่มันจับยากนิดนึงนะครับจังหวะมืออะไรอย่างเงี้ยมันยากนิดนึง นะครับ อ่ะเสร็จแล้วอ่ะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วก็จะได้เป็นมีรางให้ข้างๆก็เผื่อติดไฟฉายติดไฟเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นไฟฉายอ่าเป็นรางยี่สิบมิลให้อ่ะขอเก็บน็อตก่อน นะครับใครไม่ใส่รางก็ไม่ต้องแก้นะครับเพราะว่ามันเป็น มันเป็นแบบว่าฝาไอ้น็อตที่เป็นน็อตสั้นมาให้อ่ะก็คือน็อตที่ไม่ต้องเสริม เสริมไอเนี้ยนะ ก็โอเคอยู่ก็โอเคนะครับเก็บเก็บเก็บก่อนนะครับโอเคก็จะมาประมาณนี้เดี๋ยวมาดู feel คร่าวๆนิดนึงก็แอบมีน้ำหนักอยู่นะเพราะว่าเหมือนจะมีโลหะเยอะอยู่ท่อข้างนอกก็เป็นโลหะนะครับไอแผ่นเมื่อกี้ก็โลหะแล้วก็ อ๋อมีราง dot ทางตรงนี้ให้ด้วยเออเผื่อเผื่อเผื่อใส่ dot นะครับมีก้าน tube นะครับผม อ่าอย่างนี้ ปั๊มค่อนข้างลื่นนะครับปั๊มเบากว่าตัวแปดเจ็ดศูนย์เดิมเยอะเลยนะครับเนี่ยปั๊มปั๊มค่อนข้างเบาเนี่ย นะครับสปริงแสดงว่าสปริงไม่ได้แรงมากนะครับผมอ่ะมาลองมาลองโหลดลูกกันสักหน่อยลูกเปล่าๆดูก่อนนี่หนึ่งนะครับ สองนะครับ สามลูกมันเหมือนค่อนข้างสั้นนะ สี่นะสั้นก็น่าจะได้แปดเลยแหละมั้งเนี่ยห้านะครับ หกนะครับ เจ็ดนะครับ อ่ะแปดก็คือได้แปดเลยเพราะว่ามันมันลูกมันสั้นอ่ะแล้วมันเป็นปืนท่อยาวนะครับแล้วก็อ่ะดึงมานะครับมันก็จะ อ่ะอันนี้ติดนิดนึงติดอะไรอ่ะใส่แปดเหมือนมันติดติดนะเมื่อกี้ติดตั้งแต่รู้สึกตอนใส่แล้วแต่ว่าเห็นว่ามันใส่ได้นะครับลองก็เลยลองดูนะครับไม่ไม่ค่อย work แสดงว่าต้องเป็นเจ็ดบวกหนึ่งน่าจะ work กว่านะครับอ่ะใส่เข้าไปแล้วอ่ะไม่สนใจอ่ะเจ็ดบวกหนึ่งคือแบบนี้นะครับคือแบบนี้คือเอาใหม่อ่ะคือ มันก็จะละอ่าโอเค คัดปอกนะครับคัดปอกก็คือเจ็ดบวกหนึ่งเนี่ยก็คือเราเราใส่ tube เจ็ดนัดนะครับแล้วก็ใส่รังเพลิงนัดหนึ่งนะครับผมคือใส่เจ็ดก่อนแล้วปั๊มหนึ่งนัดก็ได้แล้วก็เนี่ยปั๊มหนึ่งนัดใช่ป่ะสมมุติว่าเราเราใส่ไปเจ็ดแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ใจไปเจ็ดแล้วใช่ไหมปั๊มขึ้นมาเนี่ยเข้าไปรังเพลิงลูกหนึ่งแล้วก็ใส่ลูกที่แปดเข้าไปเพิ่มในรังในช่อง tube นะครับก็ก็ได้อ่ะอย่างนี้ก็เป็นเจ็ดบวกหนึ่งแต่แปดเมื่อกี้มันติดติดอ่ะแล้วปั๊มขึ้นมาก็ติดติดนะครับโอเคเดี๋ยวลองคัดปอกดูนะคัดปอกดูอ่ะต้องยิงด้วยนะมันล็อกนะ เนี่ยมันล็อกนะครับ โอเค นะครับโอ้คัดปอกก็ดีอยู่นะครับ คัดปอกค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เนี่ยเข้าใจว่าปอกปอกมันมันสั้นด้วยแล้วมันเบากว่านะ มันก็ดีดง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องปั๊มแรงเลยนะดีดออกง่ายมาก โอเคครบแล้วแปดลูกนะครับหมดแล้วอ่ะหมดแล้วนะครับผมอ่ะ decock ได้คือเราเราปั๊มไปเนี่ยเรากดไกมันก็คืนไกได้ อย่างนี้นะครับผมอ่ะอย่างนี้ก็ได้อยู่โอเคนะครับก็ไม่มี slam fire นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเราเราดึงอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยคือคือ slam fire แหละแต่ว่ามันไม่ใช่ slam fire จริงๆไงมันไม่แรงแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวลองใส่กระสุนดูนิดนึงนะครับผมขอหยิบกระสุน Nerf อันเดิมก่อนนะผมมีลูกตัดตัวเนี้ยนะตัวเป็นเป็นลูก half length ที่มันสั้นกว่าของเขาอีกนะครับน่าจะประสิทธิภาพดีกว่านะครับสั้นกว่านิดนึงนะครับผมเออจะได้ไม่ต้องแกะนะครับ ลูกลูกสั้นก็โอเคนะครับมันก็แรงแรงดีนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ชึบอ่าใส่เข้าไป อย่างนี้ นะครับผม อ่ะ น่าจะต้องเก็บกันมันเลยแหละโอ้ยผมหยิบมาแปดนัดพอดีเลยวะกำมาเล่นๆแบบนี้ก็โอเคดีนะครับใส่เข้าไปเต็มปอกเลยมันก็จะ ชัดเจนดีไม่หลุดไม่ร่วงนะครับเดี๋ยวเตรียมเป้าก่อนเดี๋ยวมายิงกัน โอเคครับมาอยู่กับ เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ นะของ แซด เอส นะครับผมโคตรมันหนักอยู่นะถือเล่นๆเป็นพ็อปก็เอาเรื่องแล้วนะเนี่ยเออนะครับอ่ะเดี๋ยวลองใส่กระสุนก่อนนะครับใส่ลูกไปหมดแล้วนะนี่ใส่ลูกหมดแล้วนะครับ หนึ่งนะครับผม โอ้ย สองนะครับ สาม สี่ ห้านะครับ หกนะครับ เจ็ดนะครับปั๊มก่อนนะ อ่าเจ็ดปั๊มนะครับแล้วก็แปดนะครับมาลองกันนะครับผม เออมาลองกันเดี๋ยวโฟกัสที่เป้านะโอเคมาลองกันนะครับ โอ้แรงอยู่ เออ นี่ นะครับ โอ้กระเด้งกลับมาเลย นะ เหลืออีกนัดหนึ่งป่ะเหลืออีกนัดหนึ่งนะครับผมยิงเป้ากลาง โอ้โหเสน่ห์ของปืนคัดปลอกมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับมันคือการเก็บนี่แหละครับผมแล้วเก็บไม่ครบด้วยแหละประเด็นจริงๆแล้วโอเคนะครับเก็บมาครบแล้ว <laughs> ยังไงนะครับผม สนุกสนานนะครับปืนโฟมก็ก็เก็บได้นะครับเดี๋ยวผมจะ test อันนี้นิดนึงเพราะว่าเห็นมันเป็นปืนลูกซองเหมือนกันใช่ไหมก็เดี๋ยวจะ test อันนี้นิดนึงนะครับผมอ่าเป็น test ลูกซองนะครับก็มีแปดเจ็ดศูนย์นะครับตัวเดิมนะครับผมตัวเดิมตัว Tactical ตัวนี้นะครับผมมันก็ใช้ลูกซองแบบนี้ใช้กระสุนแบบนี้นะครับผมซึ่งมันยาวกว่านะแต่ คิดว่าเท่ากันไหม เหมือนจะเท่ากันนะนะครับแต่ยาวกว่านะครับซึ่งผมว่ายาวกว่าเนี่ยมันใช้กับตัวใหม่ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าตัวใหม่เนี่ย ผมไม่อยากโหลด test อะเพราะตัวใหม่ช่องคัดปลอกมันมันเล็กนะครับผมมันเล็กเนี่ยเนี่ย มันน่าจะคัดไม่ได้อะนะครับมันน่าจะคัดปลอกไม่ได้อยู่แล้วนะไม่ได้แน่นอนนะครับก็ไม่ test แล้วกันเพราะว่าไม่ได้ชัวร์นะครับแต่ว่า ตัวเล็กเนี่ยอาจจะใช้กับรุ่นเดิมได้ นะครับเพราะว่าเออมันค่อนข้างจะเท่ากันเลยนะเดี๋ยวลอง test ดูก่อนนะครับเพราะอันนี้ถ้า test มัน feed ไม่ได้มันยังเอาออกได้ไง <laughs> เพราะมันเล็กกว่านะครับลองโหลดดูก่อน นะครับลองโหลดดูก่อนจริงๆมันมีอันเก่าอยู่ด้วยนะเนี่ยมันมีลูกใหญ่อยู่เต็มเลยผมไม่รู้จะพังปะเนี่ยนะอ่ะ ลองดู เออลองดูก่อนนะลูกแรกนะครับผม อ่ะโหลดได้นะลองปั๊มดูนะครับ เออ อ่ะ ปั๊มได้ด้วยนะยิ่ง แต่ไม่มีลูกนะลอง test เฉยๆนะครับผม อ่ะ แล้วลองดู คัดปอก คัดพอได้นะครับแต่มันต้องน่าจะต้องปั๊มแรงหน่อยเพราะว่ามัน มันเบาไงอันอันนี้มันไอตัวไอการปั๊มมันไม่เหมือนกันนะครับเออ นะครับผมการปั๊มมันไม่เหมือนกันก็พอได้แหละพอได้นะครับเนี่ยลองสมมติว่าใส่เข้าไปใหม่ถ้าปั๊มอันเดิมออกมาก่อนนี่อันเดิมก็แทบไม่ค่อยออกเหมือนกัน อ๋อไม่ค่อย มันหลุดนะมันหลุดปอกก่อนนะก็พอได้อยู่ เนี่ยพอได้อยู่นะพอได้อยู่ นะครับเออ อันนี้เป็นอันเดิมนะพอได้อยู่นะครับ เออพอได้อยู่ เดี๋ยวลองใส่อันนี้หมดเลยได้ไหมเนี่ยใส่เข้าไปจึ๊บเนี่ย เนี่ยพอได้อยู่เห็นไหม เนี่ยพอได้นะครับลองใส่สักสองสามลูก นะใครมีอยู่แล้วก็พอจะเล่นด้วยกันได้อยู่ครับ อันนี้อ่ะเนี่ยสมมติว่าอย่างนี้ อ่ะนะได้อยู่นะครับ นี่ อ่ะโอเคคัดปอกได้ยิงได้ไม่มีปัญหาแต่แค่ตอนตอนปั๊มกลับเข้าไปเนี่ยบางทีมันไม่เข้าขอบไงเพราะว่าลูกมันสั้นเนี่ยมันมันเข้าท่อรังเพลิงไม่ตรงเนี่ยมันก็จะขัดขัดหน่อยเนี่ยนะครับแต่ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขัดแล้วนะแต่ว่าถ้าขยับขยับนิดนึงมันก็พอได้นะครับผมเออถือว่าใช้ได้นะครับผมอ่ะก็ถือว่าออกแบบมาโอเคนะครับเข้ากับแบรนด์อื่นได้พอได้อย่างนี้ก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ก็ได้เหมือนกันนะครับใช้กระสุนเดียวกันถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วกระสุนเขาทำมาดีมากด้วยนะ นะดีกว่าไอ้สีดำเมื่อกี้อีกคือผมรู้สึกว่ามันเนื้องานมันดีกว่านะครับผมก็เล่นดีครับเล่นสนุกแล้วพอเป็นลูกสั้นก็เออจุได้เยอะหน่อยนะครับอันนั้นได้หกลูกใช่ไหมอันนี้ก็ได้แปดนะเพิ่มขนาดขึ้นมาสวยสวยสวยมากนะสวยมากแล้วก็ขนาดก็โอเคดีนะติดต่อติดอะไรน่าจะโอเคดีเดี๋ยวมา test ความแรงกันในคลิปรีวิวนะครับแล้วก็วัสดุเอ่ย feature อื่นๆเผื่อเจออะไรน่าสนใจนะครับผมเออเผื่อเจออะไรน่าสนใจนะสำหรับวันนี้นะครับ เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ นะครับของ ZS นะครับผมก็จบลงประมาณนี้นะครับผมกดถูกใจถ้าคุณถูกใจนะครับกด subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นๆในครั้งต่อไปแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนดูกันด้วยนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเราจะอยู่กับปืนของเล่นอะไรกันต่อนะครับผมบ๊ายบาย